ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับสวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ รายการชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับเป็นภาค ดนที่ได้แรงดลใจมาจาก งานเขียนของคุณวศินทร์ ปฐมหยกนะครับ ซึ่ง นะครับได้นำเสนอทางประชาไทยนะครับเป็นภาพ4ทศวรรษนายกไทยนะครับหลุดจากเก้าอี้อย่างไร ก็ย้อนหลังไปประมาณ40ปีหลังเนี่ยนะครับ แล้วไปดูว่า นะฮะนายกของไทยนั้นเข้ามาสู่ตำแหน่งอย่างไรนะครับแล้วก็หลุดไปอย่างไร ก็ สำหรับนะแหล่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับประชาไทย ต้องถือว่าผมเองนั้นนะครับ กำเนิดนะครับหรือว่าเกิดแรงดลใจ ในเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยจากการที่ เป็นหนึ่งในผู้ที่ต่อสู้กับขบวนเผด็จการคมช.นะครับที่ แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับทั้งขบวนนั่นนะครับเติบโตมาจากตรงนั้นเลยนะจากประชาไทยแต่ว่าไม่ใช่ที่เป็นหนังสือพิมพ์นะครับแต่เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือพิมพ์ก็คือเป็นเว็บบอร์ดนะครับเว็บบอร์ดประชาไทยย้อนไปเมื่อปี 2550 51 นะครับที่จริงตั้งแต่ 49 แล้วล่ะนะแต่ 50 51 นั้นนะโดยเฉพาะมาหลัง 52 ก็โดนปิดนะครับ ช่วง 50 51 นั้นแรงมากครับคมช.เนี่ยอาจจะมีที่อื่นไม่ค่อยกล้าพูดถึงหรือว่าแตะเข้าไปไกลไม่ลึกถึงเปรมหรือว่าสูงขึ้นเนี่ยไม่มีนะ ส่วนใหญ่ไปหยุดที่เปรม ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ไปทำความลำบากให้คุณจิรานุชเปรมชัยพรนะพอสมควรนะก็มีเรื่อง มาถึงกัน 2-3 ครั้งนะครับเรื่องประเด็นที่ผมอยากจะเขียนนะก็คิดว่ามันไม่ผิดอะนะครับแต่ว่าประเด็นมันแหลมคมเกินไปสำหรับเวลานั้นนะครับ ก็ ในสุดนะครับเว็บไซต์แห่งนี้ก็ กลายเป็น อดีตไปนะครับถูกบีบให้ต้องปิดตัวลงนะครับ แล้วก็แต่ว่าคนที่เป็นสมาชิกอยู่ที่นั่นนะครับเป็นบุคคลคุณภาพนะครับ ได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเติบโตมาด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็กระจายกันไปอยู่หลายที่นะครับมันก็มีส่วนที่เป็นสลิ่มก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับ ขบวนที่นะคิดยังไงเมื่อสมัยนู้นวันนี้ก็ยังเลือกข้างอยู่ฝั่งสลิ่มอยู่เหมือนเดิมนะครับยังโง่เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่บอกไอ้พวกเว็บไซต์ไหนครับบางคนเป็นนะ ผู้สื่อข่าวบางคนก็มีอาชีพการงานนะครับแต่ว่า นะเอาเป็นว่าหลงก็หลงให้โง่ไปทั้งชาติก็แล้วกันนะครับไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าบางคนก็น่าจะคิดได้นะครับอันนี้การเวลามันก็น่าจะทำให้คนเนี่ยนะครับที่พอจะมีสติปัญญามีสมองเนี่ยได้คิดบ้าง ชวนคิดชวนคุยผมนะจะพยายามนำเสนอวิธีการ ข้อคิดคำถามนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเสร็จแล้วก็ จะ ทำให้พี่น้องได้เห็นถึงวิธีการนะวิเคราะห์ข้อมูลการย่อยแยกข้อมูลการตั้งคำถามจากข้อมูลการประมวลข้อมูลเข้ามาด้วยกันก็คือภาพรวมของการบริโภคข้อมูลนั่นเองนะครับว่าทำยังไงได้บ้าง จากนะ คลิปที่ได้มาจาก ประชาไทยไม่ใช่คลิปสิเนาะภาพที่ได้มาจากประชาไทยเนี่ย นะครับ ผมก็เอามานั่งดูว่าเนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้เนี่ย นะครับเป็นภาพ10ปีนะครับ ของมีนายกในช่วง10ปี2520ถึง2530นะครับช่วงนั้นนายก4คน ช่วง2531ถึง2540นะครับ นายกเกิดขึ้นเยอะมาก2541ถึง2550นะครับแล้วก็2551จนถึงยุคปัจจุบันก็โดยคร่าวๆประมาณ40ปีนะครับไม่ถึง40ปีดี ครับแต่ใกล้เคียง ก็ลองมาดูซิว่านะ มันมีข้อมูลอะไรที่เราจะนะ ดึงออกมาเป็นประเด็นได้นะครับ ผมก็เลยนำเสนอว่านี่ในเวลาเราอยู่ในแวดวงวิชาการเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือนะครับวิธีการคิดวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ นะซึ่งจริงๆเป็นเรื่องทักษะพื้นฐานแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ สำหรับพี่น้องไทยเราหลายส่วนเนี่ยบางทีเรื่องเหล่านี้นะครับมันไม่ได้อยู่ในวิถีชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะว่านะก็มองแล้วก็ใช้ความรู้สึกนะครับ ใช้ความรู้สึกว่า นะอย่างนี้เนี่ยนะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่บางทีเนี่ยความรู้สึกมันก็ไม่ได้สรุปออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ผมก็เลยเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับมา เรียบเรียงนะใส่ใน Excel นะครับ โปรแกรม Excel นี่เป็นโปรแกรมที่มีพลังอย่างมากนะครับง่ายๆ simple แต่ว่าสามารถจะทำให้พี่น้องเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลโดยเฉพาะลักษณะที่มันเป็นอะไรที่เห็นกับตาได้เนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ผมก็เอาข้อมูลนี้มาใส่นะครับใส่เป็นฐานข้อมูลนะ ก็เป็นช่วงระยะเวลานะครับ นายกรัฐมนตรี ที่มาฐานของอำนาจนะครับแล้วก็สาเหตุของการที่ต้อง ลงเอยหลุดจากตำแหน่งนะครับ ผมแบ่งยุคนะของแต่ละยุคเนี่ยนะเป็นสีต่างกัน ยุคสีเหลืองนั้นนะครับตั้งแต่ธานินทร์ไกรวิเชียรเกรียงศักดิ์ชมนันท์เปรมติณสูลานนท์นะครับช่วงนั้นคาบเกี่ยวกันระหว่างที่ฆ่าฟันพี่น้องประชาชนตายปุ๊บเนี่ยนะครับปี6ตุลา19เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็นะครับรัฐมนตรีนายกก็มาจากนะคนของในวังนะครับ เกรียงศักดิ์ขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งก็โดนเขายึดอำนาจกลับไปนะครับแล้วก็อยู่ในมือของเปรมติณสูลานนท์ซึ่งนะครับนี่ก็เป็นคนของวังผมถึงใส่ชุดเหลืองเลยครับใส่เหลืองอารามเลยครับนี่แปลว่าหลังจากฆ่านักศึกษาแล้วปุ๊บเนี่ย เหลืองยกขึ้นมาผงาดครับแล้วก็ใช้อำนาจของเปรม ทั้งในแง่ของบารมีศักดิ์ศรีต่างๆยกตัวขึ้นมานะครับพูดน้อยแล้วทำให้ขรึมแล้วก็เชื่อมกับทางวัง นะครับก็เป็นที่มาของ ระยะนี้นะครับก็เป็นสีเหลืองนะผมคิดว่านั่นเป็นยุคเหลืองเรืองรองนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับยุคของประชาธิปไตยมันเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ยุคปลายของเปรมแล้วปุ๊บเนี่ยการต่อสู้เพื่อหลักการประชาธิปไตยนั้นนะครับ นะ ชาติชายชุนหวันชนะการ เลือกตั้งเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็มีความพยายามในการที่ทำให้ประเทศพัฒนานะครับเปรมอยู่นานเกินไปไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยต้องหลุดออกไป นะครับแต่ก็อยู่กันเรียกว่าเกือบ8 ปีนะครับ พอชาติชายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่าทางจะนำประเทศไปสู่วิถีที่เขาไม่ต้องการคือมันจะเป็น ทุนนิยมมากเกินไปแล้วก็เปิดกว้างเปิดเสรีการค้านะครับจะด้วยเหตุผลอื่นๆอีกยังไงเราไม่ทราบนะครับก็ปรากฏว่าโดนล้มแล้วก็อานันต์ปันยารชุนก็ขึ้นมา ซึ่งน่าจับตานะครับอานันต์ปันยารชุนเนี่ยนะครับทั้ง2จุดเนี่ยนะครับขึ้นมาก็ขัดตาทัพประมาณนั้นนะครับเพื่อจัดเข้าที่เข้าทาง ช่วงที่อานันต์ลงขึ้นมาครั้งแรกแล้วก็นะสุจินดาขึ้นมาในปี35ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็พยายามคิดว่าจะเสียสัตย์เพื่อชาติจะเป็นนายกปรากฏว่ากระแสของประชาชนมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากเปรมลงไปปุ๊บเนี่ยขนาดตอนช่วงเปรมอยู่มีนักศึกษารามนะครับไปชกเปรมนะครับ มันจริงๆการต่อสู้ช่วงชิงนะหลักการประชาธิปไตยเนี่ยมันเชื้อมันยังอยู่นะครับถึงแม้ว่ามันจะถูกย่อยสลายไปเมื่อปี16 19นะ14 ตุลา1619เสร็จแล้วก็นะเป็นยุคเหลืองขึ้นมาครองแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นเรื่องของคอมมิวนิสต์เรื่องอะไรด้วยนะครับก็ยังต้องต่อสู้กันแล้วก็เป็นชัยชนะของทางเหลืองเพราะว่าสามารถจะสยบคอมมิวนิสต์ได้ด้วยนโยบาย 66/23 นะครับ นะช่วงนี้นะถือว่าเป็นยุคทองเปรมก็เลยเฉิดฉายบารมีขึ้นมานะครับทีนี้สุจินดา35นะครับแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บอนันต์ขึ้นมาขัดตาทัพแป๊บหนึ่งแล้วก็เลือกตั้งชวนขึ้นมาบรรหารขึ้นมานะครับแล้วก็ชวลิตขึ้นมา ช่วงนี้ถามว่าเป็นยุคทองของประชาธิปไตยไหมไม่นะครับจริงๆไม่ถึงขนาดนั้นแต่เป็นเรื่องของการต่อสู้ที่เห็นว่ามันจะมีนะนายกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับสังเกตไหมครับพี่น้องดูนะ เปรมเป็นพวกออกมาจากนะเรียกว่ารับเชิญจากบุคคลภายนอก ชาติชายมาจากการเลือกตั้งนะครับอานันต์เข้ามาแทรก แล้วก็สุจินดาก็เป็นคนนอกอานันต์ก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อานันต์ตอนแรกนี่ตั้งโดย หัวหน้าคณะนะรัฐประหาร แต่ตอนหลังก็เชิญเข้ามาเป็นคนนอกนะครับแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าก็มีนายกที่มาจากการเลือกตั้ง1 2 3นะครับ4 5นะ5สมัย นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี3 3 4ท่านนะครับ5 4ท่านนะครับ ที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าก็ถือว่านะ เยอะนะครับต้องถือว่าเยอะเป็นยุคที่ถึงแม้ว่าจะสั้นๆเนี่ยนะมีกระบวนการในสภาการอภิปราย ท่านบรรหารอย่างเงี้ยนะครับ พลเอกชวลิตก็อยู่มาก็มีปัญหาในเรื่อง ต่างๆมากมายเหมือนกันนะครับก็ในสุดก็อยู่ได้ไม่นานก็ลงไปทีนี้ยุคที่เป็นยุคทองของขบวนประชาธิปไตยเนี่ยผมใส่เป็นสีแดงนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยแดงนี้เนี่ยนะครับมันก็ เป็นแดงที่ต้องต่อสู้กันเด็ดขาดนะครับเป็นการเติบโตของประชาธิปไตยก็จริงแต่ว่าก็เป็นการเรืองอำนาจของเผด็จการเช่นกันนะครับซึ่งยอมไม่ได้ นะครับหลังจากที่ คุมอำนาจสร้างฐานอำนาจในยุคที่ข้างบนเนี่ยนะครับ10 ปี ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอมา ยุคที่2เนี่ยนะครับยุคที่เริ่มมีการต่อสู้กันมีการเติบโตกันบ้างเนี่ยแต่ยังไม่แสดงอาการมากมายนะครับ แต่ว่าก็นำไปสู่นะรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับอันนี้ต้องเป็นคุณูปการนะครับ ช่วงนี้นะครับตรงปลายช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นการแตกหน่อ แล้วช่วงนะแดงๆเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นช่วงประชาธิปไตยนะช่วงชิงกัน2 ทศวรรษหลังเนี่ยนะครับ <coughs> ที่จริงถ้าจะมองว่านะครับตั้งแต่ดร.ทักษิณนั่นจะเป็นแดงก็จริงแต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นลักษณะที่เหลืองกลับมาอีกเนี่ยคืนชีพอีกเนี่ยนะครับแต่ว่าเหลืองไม่สามารถจะได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแดงเรื่อยๆเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับแดงยังเรียกว่ายังไม่สามารถจะฉายรังสีอะไรได้นะครับยุคนี้นะครับยุคสุดท้ายเนี่ย ก็คือยุคที่เรืองอำนาจที่สุดเรืองประชาธิปไตยได้รู้สึกดีถึงว่าไม่มีการแทรกแซงและประชาชนได้รับผลประโยชน์นะครับถ้ามองเรื่องอำนาจและผลประโยชน์อำนาจอยู่ในมือของผู้ที่มาจากการเลือกตั้งดร.ทักษิณอยู่เต็มเทอมครั้งแรกเลยนะครับเต็มเทอมแบบลักษณะที่เป็นผลมาจาก รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยครั้งแรกเลยในช่วง4 ทศวรรษมีครั้งเดียวครับพี่น้องเห็นไหมฮะ มีครั้งเดียว เป็นยุคที่เรืองรองพอสมควรนะครับแต่ว่าพอยุคที่2ปุ๊บเขาก็จัดการเริ่มดำเนินการแล้วก็มันก็มีเงาเข้ามาทาบนะครับ แต่ขณะที่เงาเข้ามาทาบนั้นมันไม่สามารถจะกลืนสี แดงเนี่ยให้เป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีเขียวกลับย้อนไปได้ มันเติบโตขึ้นมาเนี่ยถึงแม้จะมีความอึมครึมของการเมืองอยู่แต่ว่านะตั้งแต่สุรยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยนะ ก็การเลือกตั้งก็กลายว่าคุณสมัครชนะการเลือกตั้งนะครับเนี่ยการเลือกตั้งยังชนะนะพี่น้องดูนะตั้งแต่หลังเนี่ยมาเนี่ยการเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นนะ ตั้งแต่ยุคคุณชวนนะครับก่อนคุณบรรหารคุณชวลิต นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งหมดนะครับ นี่สะท้อนให้เห็นว่านะครับการเมืองไทยเนี่ยก้าวเข้ามาสู่จุดที่น่าสนใจนะครับก็เลยต้องมารัฐประหารแต่รัฐประหารแล้วก็หนีไม่พ้นการเลือกตั้งนะมาจากการเลือกตั้งนายกยกเว้นนายอภิสิทธิ์ที่ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งผมใช้คำว่า parliamentary robbery นะครับการปล้นทางในสภา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องดูนะครับทิศทางของประเทศไทยเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ย มันจะต้องนำไปสู่การที่เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์นะ แล้วการที่รัฐประหารเมื่อปี 49 นั้นต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่เราคาดไม่ถึงผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะผิดกาลสมัยมันถึงนำมาซึ่งความนะ ตึงเครียดทางการเมืองจนถึงทุกวันนี้เสื้อแดงก็ไม่ยอมแล้วนับวันจะแข็งแรงยิ่งขึ้น นะครับนี่การวิเคราะห์เห็นพี่น้องเห็นหรือยังครับถ้าเรามีหลักวิชาเนี่ยบางทีมันทำให้เรามองอะไรได้นะได้อย่างมีหลักมีเกณฑ์มากขึ้นทีนี้ เรามาดูซิว่านะในเรื่องของการลงจากอำนาจเนี่ย นะครับ มันมีลักษณะ อย่างไรบ้างในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับถ้าเราดูกันเนี่ย นะในยุคที่ นะมีการรวบอำนาจกลับมาสู่สถาบันกษัตริย์หลังจากฆ่าพี่น้องประชาชนปี 19 แล้วเนี่ย นะครับก็มันมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปี 20 นะซึ่งอันนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นเผด็จการมากขึ้นแล้วก็เอาพลเอกเปรมเข้ามาแล้วก็ใครจะมาอภิปรายจะก้าวล่วงอะไรไม่ได้เลยก็ยุบสภาหนีไปซะก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยุคพลเอกเปรมเนี่ยการยุบสภานะครับมักจะเป็นลักษณะเพื่อหนีปัญหา นะครับ แต่ว่านะ ช่วงหลังการยุบสภานะครับ นะตั้งแต่อนันต์ปัญญาชุนนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งนะครับ เพราะว่าเข้ามาขัดตาทัพชวนหลีกภัยยุบสภานี้การเมืองเริ่มสกปรกแล้วครับปัญหาเล่นกันหนักสกปรกนะครับ ยุคคุณชวนยุคหลังนี่ก็นะครับมีการคดการโกงจนตัวเองต้องนะยุบสภา นะครับหน้าบางหน่อยเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ สุรยุทธ์จุลานนท์รัฐประหารขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาแก้รัฐธรรมนูญได้เรียบร้อยหวังว่าจะชนะการเลือกตั้งแต่พอแพ้การเลือกตั้งปุ๊บ นี่ใช้ศาลเลยครับนี่มันเป็นปรากฏการณ์นะเริ่มใช้ ศาลเข้ามาล้มนะคุณสมัครล้มคุณสมชายต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็พออภิสิทธิ์ขึ้นมาก็อยู่ตำแหน่งไม่ได้ก็จำต้องยุบสภาเพราะว่ามีรายออดนะมีการ ใช้ความรุนแรงกัน แล้วก็เสร็จแล้วนะครับก็ นะครับวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็มาโดนเนี่ยเพราะใช้ทหารไม่ได้นะครับตั้งแต่ปี 49 ก็มาผิดที่ผิดเวลาแล้วนะปี 49 ที่สุรยุทธ์ขึ้นมาสู่ตำแหน่งเนี่ยผิดที่ผิดเวลาแล้วนะครับเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เลยต้องใช้ศาลนะครับใช้ตุลาการซึ่งเขาเขียนไว้ตั้งในรัฐธรรมนูญปี 50 ทีนี้เราจะมาดูภาพรวมในเรื่องของการลงจากตำแหน่งของนายกทั่วไปเนี่ย นะครับจะสังเกตเห็นว่าการยุบสภายังเป็นเรื่องที่ทำกันเยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดแต่ใน 40 ปีเนี่ยไม่ถึง 40 ปีเนี่ยนะครับมีการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย3 ครั้งนะ ปี 20 นะครับปี 40 แล้วก็ปี 50 นะครับแต่ก็ยังไม่ลงตัวสักทีครับวันนี้ก็ยังยิ่งเป็นเผด็จการมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็การยุบสภาค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะการยุบสภานี่เป็นเรื่องที่เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตยแล้วการลาออกเนี่ยนะครับ ชาติชายชุนหวันนะครับลาออกสมัยแรกนะครับแล้วก็ชวลิตยงใจยุทธลาออกนะครับ แล้วก็ สุจินดานะก็ลาออกนะครับ อภิสิทธิ์นี่เป็นการยุบสภานะครับเพื่อ ให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะนี่มัน เป็นแล้วเป็นช่วงท้ายด้วยนะครับช่วงท้ายๆด้วยก็คือนี่แหละ นะครับการรัฐประหารโดยใช้ตุลาการนะครับ แต่เราก็จะสังเกตเห็นว่าแม้กระทั่งตรงนี้เนี่ยการรัฐประหารเนี่ยจะด้วยกำลังทหารหรือว่าตุลาการเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ40 ปีเนี่ยไม่ถึง40 ปีดีนี่6ครั้งนะครับ6นายกนะครับ นี่ภาพรวมนะครับต้องถือว่านะครับ นะการเมืองไทยเนี่ยไม่เสถียรเอาซะเลยนะครับ ทีนี้ ดูที่มานะครับที่มา เราก็จะเห็นว่ามีการแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร4ครั้งนะ40 ปีไม่ถึง40 ปีเนี่ยนะครับมีการรัฐประหารแล้วก็หัวหน้าคณะรัฐประหารตั้งนะพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย4ครั้งนะครับ ถือว่าเยอะครับเรานี่รัฐประหารเยอะที่สุดในโลกเป็นอันดับ4นะครับ เป็นอันดับ4คิดดูประเทศตั้ง200กว่าประเทศเรานี่ไปอยู่กลุ่มท็อปที่มีสถิติอยู่นะข้างบนนู่นเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังดีใจว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเนี่ยการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นนะครับและนี่เป็นกระแสโลกจริงๆนะครับการเลือกตั้งเนี่ยคุณปฏิเสธได้ยังไงวันนี้ก็จะนะยืดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่จริงๆถ้าคุณไม่เลือกตั้งคุณจะเป็นไม่ได้ยังไงฮะ นะครับมันไม่เป็นที่ยอมรับนะครับถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยเห็นไหมถ้ายุคที่สมัยที่เจ้ารุ่งโรจน์นะเปรมขึ้นมาสู่อำนาจใหม่ๆหลังฆ่าพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับแล้วหลังจากนั้นยุคต่อช่วงมาถึงคุณเปรมเนี่ยแล้วจากนั้นมาจนมาถึงคุณสุจินดาคราประยูรเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการแทรกแซงอำนาจของประชาธิปไตยมากนะครับหลังจากเขายึดอำนาจไว้ได้ที่เปรมแล้วปุ๊บเนี่ยเขาพยายามจะให้อำนาจมันอยู่ในมือเขาแต่ประชาธิปไตยก็พยายามจะโตเขาเลยต้องเข้ามาสกัดเป็นช่วงๆนะครับด้วยการให้นายกคนนอกเข้ามาเห็นไหมครับเป็นความพยายามในการจะแทรกแซง นะครับแล้วก็ ในที่สุดเนี่ยมาถึงยุคอภิสิทธิ์เนี่ยมันทำทื่อๆไม่ได้ก็ต้องใช้ลักษณะนะครับนี่แทรกแซงแบบเนียนๆบีบบังคับเลยให้ย้ายข้างนะครับเป็นงูเห่าแต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับมันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกัน นะครับ นี่ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ นายกนะครับนายกก็ นะครับอภิสิทธิ์นะเป็นสมัยหนึ่งอานันต์ปัญญาชุน2สมัยนะครับชาติชาย2สมัยนะครับเปรมนี่3สมัยนะครับ เนี่ย ดร.ทักษิณ2สมัย นะครับ ครับแต่ดูที่มาเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจว่าไอ้พวกที่มาจากการแต่งตั้งโดยหัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ย4คนนะครับและพวกที่มาจากข้างนอกนะครับ นะครับกระบวนการที่ไม่ได้เป็นการเลือกตั้งในอีกนะครับ1 2 3 4 5 5ก็เป็น8 9นะครับเป็น9แล้วนะฮะถ้านับอภิสิทธิ์ไปด้วยว่ากระบวนการมันไม่ใช่ปกติไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะไม่ได้ชนะการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็น10นะฮะ ไอ้ขบวนการที่ไม่ชอบมาพากลเป็น10นะครับแล้วขบวนการที่คนที่หัวหน้าพรรคการเมืองที่เนี่ยเป็นกลุ่มของฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับแปลว่าเกือบครึ่งต่อครึ่งอ่ะ นะครับผู้ที่มาเป็นผู้บริหารระดับสูงของประเทศนั้นในช่วง40ปีหลังเนี่ยเรียกว่านะสลับกันคนต่อคนคนต่อคนเลยนะครับว่าเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งโดยชอบธรรมกับไอ้ที่ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งนะครับมาโดยวิธีพิเศษนะครับคนนอกบ้างอะไรบ้าง เนี่ยมันถึงเป็นสาเหตุนะ ทำให้การเมืองมันนะไม่ปกติไม่พัฒนาไปในแนวทางที่สมควรจะเป็นถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ย นะการเลือกตั้งมันจะมีมากขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นว่านะครับมันมีความพยายามที่จะใช้ตุลาการเข้ามาแทรกแซง นะครับจนนำไปสู่การล้มรัฐบาลในสภาพที่เราเห็น นี่คือนะครับภาพที่ นะเกิดขึ้นตามสถิตินะครับและพี่น้องก็ได้เห็น นะครับ ความเป็นมาเป็นไปของการเมืองนะครับการก้าวล่วงเข้ามาสู่อำนาจของ มายึดอำนาจของประชาชนโดยวิธีการพิเศษนะครับเห็นได้ชัดนะครับแล้วถ้าเราดูกันง่ายๆเลยเนี่ยนะ ตั้งแต่คุณ ดร.ทักษิณนะครับ ลงไปเนี่ยตั้งแต่ปี 49 ที่ดร.ทักษิณ ถูกล้มอำนาจนั้นนะครับ จนมาถึงปี 57 ตรงนี้ 49 ถึง 57 ก็คือ 8 ปี 8 ปีหลังเนี่ยพี่น้องเราใช้นายกไปกี่คนครับ นับดร.ทักษิณด้วยนะครับ2 3 4 5 6 8 ปีนายก 6 คนครับ <laughs> นะครับ อย่างนี้แล้วอย่างนี้จะให้ประเทศชาติมันพัฒนาก้าวหน้าได้ยังไงฮะ บางคนอยู่ได้ไปแค่เป็น หลักเดือนนะครับ เนี่ย แล้วมันจะบริหารประเทศให้ต่อเนื่องได้อย่างไรเพราะนั้นก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามนะอย่างเต็มที่นะครับของ ทางฝั่ง เผด็จการเมืองไทยที่จะเข้ามาแทรกแซงฮะ ที่เข้ามาแทรกแซงถึงแม้จะมีกรอบการเลือกตั้งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเลือกไปแล้วเขาก็ทำลายได้นะครับทำลายได้โดยการรัฐประหารโดยการใช้ตุลาการ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสังเกตนะปีสุดท้ายนี่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยรัฐประหารนะครับแต่ละคนเนี่ยโดนนะครับประหารออกไปเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้ารัฐโดนประหารไปโดยอำนาจตุลาการเนี่ยใช้ทั้งหมดนะ ช่วงนายก4คนหลังเนี่ย นะครับ แต่นายอภิสิทธิ์นั่นแหละที่เป็นคนที่นะ โชคดีไม่ได้ นะโดน ตุลาการก็เขาเป็นใครนะครับนะแต่ก็เขาก็ต้องฆ่าคนนะพอฆ่าคนตายปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้แล้วล่ะถ้าอยู่แล้วกระแสจะแรงก็เลยต้องยุบสภานะครับเป็นการยุบสภาในสภาพที่ไม่ใช่ด้วยสปิริตอะไรหรอกนะครับแล้วก็อยู่ในอำนาจเพื่อจัดสรรเพื่อจัดการเรื่องการเลือกตั้งอีกนะครับโอ้โหใช้งบอีกเก็บเงินเก็บทองนะครับนี่คือความเป็นมาเป็นไปของการเมืองไทยในยุคที่ผ่านมานะครับต้องขอขอบคุณนะครับแหล่งที่มานะครับคุณวศินทร์ปฐมยกนะครับ ที่แล้วก็เว็บไซต์ประชาไทยต้องขอชื่นชมท่านนะครับผมเอง ได้เห็นพัฒนาการของสื่อทางเลือกนะครับ คือประชาไทยนี่หนึ่งแล้วก็ไทย e-news นะครับอีกที่หนึ่งนะครับท่านรักษาคุณภาพคงเส้นคงวานะครับ นอกนั้นก็จะมีใต้ดินหลายที่ที่ต้องถือว่าวันนี้ก็ยังเป็นแหล่งความรู้ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับส่วนมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับเราก็นะครับนำเอาเสียงที่หลากหลายเสียงที่มันเป็น alternative เสียงที่ถูก marginalized นะครับเสียงที่เป็น pro democracy นะครับเสียงที่เป็นเรื่องของ นะการคิดย้อนแย้งสิ่งที่เป็นสิ่งเก่าแก่ที่เป็นระบอบเผด็จการนะครับเราให้เวทีนะครับอันไหนที่มันไม่หนักหนาสาหัสเกินไปแล้วก็ไม่ไปละเมิดนะครับกฎหมายสากลเนี่ยเราก็ นะครับพยายามจะเปิดที่ว่างให้ก็ต้องขอบคุณไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่เกี่ยวข้องนะครับหวังว่านะการวิเคราะห์อย่างนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เอาไปใช้บ้างนี่นะพี่น้องน้องนักศึกษานะครับที่ กำลังทำนะรายงานทำวิทยานิพนธ์นะครับ ปริญญานิพนธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ของท่านอยู่เนี่ยบางทีอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยโดยเฉพาะถ้ามันเป็นอะไรที่มันไม่ซับซ้อนนะครับเช่นว่าทำ เป็นการศึกษาแบบเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับต้องการเอามาทำเป็น นะภาพให้มองเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เหมือนกันนะบางทีข้อมูลเนี่ยเวลาพี่น้องดูนะเวลาข้อมูลมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันตีภาพอธิบายออกมาได้ไม่ง่ายเห็นไหมมันก็เป็นแค่อะไรมาแปะแปะแปะเนี่ยถ้าเราสามารถจะเอาพวกนี้นะใส่ identity เข้าไปแล้วก็ นะครับ เรียบเรียงกันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้ภาพอีกอย่างถ้ามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนี่ผมก็สามารถจะมามองได้อีกว่าในเนี้ยเป็นพลเรือนกี่คนเป็นทหารกี่คนใช่ไหมครับ พลเรือนธานินนะ ก็ไม่ใช่พลเรือนจริงอีกอะก็มาจากในวังนะครับเอาคนของวังกี่คนแล้วกันเนาะเอาง่ายๆเลยอะผมใช้คำนี้เลยหนึ่งเอากี่สมัยว่างั้นเถอะนะครับ1 2 3 4นะครับ 5 6สุจินดาอาจจะไม่ใช่นะครับ6นะครับ แล้วก็7นะครับ7แล้วก็8ถ้านับอภิสิทธิ์ด้วย แหมถ้าเอาชวนด้วยนี่9นะครับเนี่ยชวนนี่10นะครับ ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย10สมัยเนี่ย10นายก10รุ่นเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ของประชาธิปัตย์และคนที่วังเลือกนะครับ แล้วทีนี้ ทหารเรามีกี่คน มาอย่างน้อยก็มียศทหารนะเกรียงศักดิ์1แล้วนะครับเปรม2เปรม3ชาติชาย4ชาติชาย5นะ ชวลิต6เปรม7นะครับสุจินดา8ดร.ทักษิณนี่เป็นตำรวจนะครับ8ไม่นับกันแล้วกันนะครับสุรยุทธ์9นะครับ9คนนะไอพิสิทธิ์ไม่นับนะครับ <laughs> มันเป็นทหารที่ไม่ไปเกณฑ์ทหารนะครับมียศแต่ว่ามันไม่กล้าใช้แล้วก็9คนนะ จากทั้งหมดเนี่ยนะนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับ18 19 20 21นะครับจาก21เนี่ยก็กึ่งต่อกึ่งเป็นของทหารนะครับ แล้วอีกนะอีกจำนวนมากนั้นเป็นคนของวังนะ แล้วไอ้ที่เป็นของประชาชนจริงๆนะผมไม่นับชวนหลีกภัยนะเป็นของประชาชนที่ค่อนข้างจะจริงก็แล้วกันเอา มีคนบรรหารเนี่ยลูกชาวบ้านไปแน่ๆนะครับ ชาวลิตนี่ผมชักจะไม่ค่อยแน่ใจนะครับ นะเอาผมให้ราคาคุณบรรหารนะว่าเป็นรัฐบาลพลเรือนที่ นะไม่ผูกโยงกับนะ กับทางวังแล้วก็เป็นลักษณะที่จะดันมาเพื่อเป็นแนวทางประชาธิปไตยนะครับบรรหารทักษิณ2 3นะครับทักษิณ2 3สมัครนะครับ4สมชาย5ยิ่งลักษณ์6นะครับ มันน้อยครับที่จะเป็นตัวแทนของทางฝั่งพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆแล้วโปรดทราบนะครับ อยู่ครบเทอมแค่นะครับจริงๆเนี่ยนะครับ ที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็อยู่ครบเทอมเนี่ย นะครับ นี่ คือดร.ทักษิณนะครับที่อยู่อีกคนหนึ่งที่อยู่นานเนี่ยนะครับ3สมัย8ปีเนี่ยนะก็คือเปรมแต่นั่นนะไม่เคยได้ผ่านการเลือกตั้งมานะ นี่แหละภาพการเมืองของไทยเนี่ยมองอย่างนี้แล้วพี่น้องก็จะได้เห็นว่ามันเป็นประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมของทหารของทางวัง นะครับ มันมีมากมายขนาดไหน โอเคนะครับเป็นช่องทางให้พี่น้องนะขอบคุณนะครับที่ติดตามเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ